ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับมื้อนี้มายามเพื่อนรักนะครับบรรจบสายสมบัติครับคุณแม่
ประนอม
ประนอมนะครับนี่ครูศรีภรรยาครับ
คู่ชีวิตคู่ชีวิต
คู่ชีวิตครับให้ดูหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่ใช่ตัวจริง <laughs> เพื่อนรักนะครับ
<laughs> เยี่ยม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 
เอาอาจารย์บรรจบเราได้ติดตามเรื่องของการเสียบคาง
ชิด เยียบขางสนใจ
สนใจก็ได้ว่าเพื่อนมาเฮ็ดให้เฮาแน่ก็ได้มีเวลาได้แหลนมาเลยนะครับนี่
อยากได้ความรู้จากเรา
ครับเดี๋ยวถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ เพราะว่า บางที่มันเฮาก็ลืมครับเฮาเรียนมาตั้งแต่โดนแล้ว แต่ว่าผมเห็นแล้วผมเสียบอยู่แล้วเพราะตัวบันดูเนื้อ
มึงสิมึงวิธีเสียบตาแล้วเพิ่นมาสอนจ้า
เสียบตานะแม่เนาะจะบอกวิธีการให้แม่กับพอจบเนี่ยเอาไปเฮ็ดนะครับอยู่อนามัย เสียบไปให้10ยอด
เห็นแล้วมาซ้อนนี่
หาสายพันธุ์นะครับเลยทายออกมาให้พร้อมเลยนะครับเพิ่นก็เลยว่า ครับเดี๋ยวอยากสิเว้าจังซี่ให้ฟังนะครับเอาเดี๋ยวในกล่องเดี๋ยวก็ตั้งกล้องไว้นี่ละ
เอาเงินแล้วมาเนี่ย เอาเงิน
จ้าเว้า
คือเว้าจังซี่ให้ฟัง บักม่วงที่ บักม่วงในวิธีการขยายพันธุ์มันที่มีอยู่หลายแบบอันนี้บ่มันการขยายพันธุ์นี่เป็นการเปลี่ยนยอด เขาเรียกว่าการเปลี่ยนยอดโดยวิธีการเสียบข้าง เสียบข้างในโดยการควบแน่นบ่ให้อากาศเข้าหมองเขาเสียบกับอุปกรณ์ นะครับอุปกรณ์จะมี
มีอะไรบ้าง
สิ่งที่จำเป็นนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับว่า อันนี้
กรรไกรตัดกิ่ง
กรรไกรตัดกิ่งครับต้องคมจังหน่อยครับรุ่นเขาขี้เมียงบ่เอาเนี่ยคัตเตอร์
คัตเตอร์
Twenty Shop ก็ได้นะครับไปเอามาเลย อันนี้เป็นเทปพัน
เทปพันกิ่ง
ตอนกิ่งนะครับ
พันกิ่งก็ได้
อาจจะเป็นชุดหนึ่งชุดละ100นะครับเขาอาจต้องเอาใหญ่กว่านี้ ยอดมะม่วงนะครับต้องเป็นยอดที่ตูมนะครับยอดที่พร้อมที่จะออก พันธุ์ใดก็ได้พันธุ์ที่เขาต้องการนะครับ เนี่ยมันที่เป็นออกเป็นแตงตาไปเรียบร้อยแล้วเขาต้องตัด ยอดตัดไอ้ก้านมันออกเรียบร้อยนะครับนี่
ใบกิ่งใบก้านใบออก
เอาออกเรียบร้อยแล้วเขาก็ต้องเบิ้งว่า เขาเสียงาใดก่อนนะครับ
อะไรก่อนเอา
ต้องเลือกงาที่สวยๆนะครับ งาที่เอางา
พอเอาเลือกเลยเฉย
ที่ เอาเสียบคางนี้ก็ได้นี่เอานี่จักสองยอดเลยนี่
โอเค
จ้า
นี่ผมจะเสียบนี่จักสองยอด เดี๋ยวเอากล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับ ง่ายๆนะครับเอาเสียบจักสามยอดก็ได้นะครับอยู่งาเดียวกันครับเขาต้องรีออกเลยช่วงนี้ปกติแล้วเขาอยากเอาออกนะ
อืม
เดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวออกนะครับเอาแจ้งออกครับ
เนี่ย
นี่ครับเอากล้องมาให้เพื่อน แม่ไม่ยืนด้วยพี่
เอาไปยืนนี่เอาไปช่วยถือกล้องให้
ยืนข้างๆเดี๋ยวมันจะบ่ได้บังกล้องเอาหน่ะมาเลยครับบัดนี้ เอา
ยิงบ่
กิ่งมาแม่เหลือเอามาแม่เสียวพันธุ์ใดนะครับ
นี่ไปเยอะพันเดียวกันเนี่ยบ่
อันนี้พันธุ์หยังนี่
เอาพันธุ์เดียวกันครับ
เอ๊ะ
นี่น่าจะเป็น นี่มะม่วง3ฤดูครับนี่เดี๋ยวได้สีแล้วครับ
จ้าสามฤดูเลยมัก
อ๋อมายามลีกิ่งออกครับ
จ้าสามฤดูเลยแหละ
ลีออก
ดูขั้นตอน
โอ้
ครับเอาให้ออกให้หมดเลยครับ
อืม
อย่าไปต้องตาเพิ่นนะครับนี่
อืม
ง่ายๆนะครับง่ายๆนะครับอาจารย์บรรจบเพื่อนรัก
ครับผม
เอาให้ปกติแล้วพวกขายเนี่ยเขาจะสิบ่ค่อยแนะนำเขา
เออ
เพราะเขาจะเฮ็ดเพื่อขาย
มันเออ
เขาก็เฮ็ด ตอนแรกเขาก็เขา
เอาขาแดกเขาขยายพันธุ์ให้เขาละ
ดึงไปนี่ครับปัก ใบมีดลงนิดนึง แล้วก็ดึงรากครับต้องลาก
นี่
ต้องลากต้องลาก ต้องลากให้ยาวพอครับ
หลากเงาอ๋อ
ครับพอ
อืม
อ๋อ
เอาไว้ซ้ำนี่นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็ เฉือนครับ
เฉือนเป็นปากฉลาม
เฉือนข้างเดียวครับ
เออข้างเดียวเหรออ๋อ
ครับเราจะไม่ทำบ่อยเพราะว่ามันยืดเยอะมันจะตายครับ
อ๋อ
เราเป็นริมหน่อยหน่อยนึงนะครับ
อ๋อ
ก็เสียบครับ
ตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่งไปเรียบนิดนึง
ครับเป็นริมนิดนึงครับ
โอเค
นี่ครับแล้วก็ ง่ายๆครับง่ายๆพอเสร็จแล้วปุ๊บ
เออ
ต้องพันครับทีนี้พัน
ก็พันเลย
ใส่ละพันอันโต เดี๋ยวหาเบิ้ง ต้นมาผมก็ใส่ตะปากมันเห็นยาก
แขนนะแขนนะ
<laughs> ผมก็ใส่ตะปากเห็นแบบนี้นะครับคุณแม่
พันจากข้างล่างขึ้นข้างบนหรือว่าข้าง
จ้า
บนหรือบนก็ล่างก็ได้ขอให้มันชิดแล้วดึงนิดนึงครับ
บนหรือว่า ได้หมดขอให้มัน เอออย่าให้น้ำเข้า
เพราะว่าต้องดึงครับ ครับไม่ให้น้ำเข้าครับเพราะว่ามันต้องดึงหน่อยหนึ่งเพราะมันเป็นยางยืดนะครับ
อ่า
อันนี้
อืม
นี่ครับต้องพันให้สนิทเลยครับไม่ให้น้ำเข้านะครับ นี่
อ่า
อาจารย์นะครับไม่ให้น้ำเข้านะครับนี่
อ่า เออว่า
โคตรมาเลยครับ
อืมปิดเลย
ตั้งติดหัวไปท้ายเลยดิ
ปิดหัวปิดท้ายครับให้แน่นที่สุดนะครับว่าให้น้ำเข้าเลยกันเขาเอิ้นไว้ที่ควบแน่นนะครับนี่
อืม
ที่ควบแน่น
อื
ครับ
ม
มันจะไม่ให้น้ำเข้านะครับ หลายคน พากันบ่ปิดบ่แน่นแล้วมันเกิด
มันก็เน่า
มันเน่าครับ
แม่นแม่นนั่นล่ะนั่นน่ะ
ครับให้แน่นเลยนะครับคุณแม่เนี่ยปกติแล้วต้อง
เออจ้า
เดี๋ยวบ่หัวอยู่ในรถมี พอมันหน่อยพดมันต้องใหญ่กว่านี้อันนี้มันสิเหมาะพอดี
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกคิดอยู่
บัดนี้เฮากะ
อยากซะทีละ
เดี๋ยว
ไอ้มันให้เฮายังซาเย็นๆ
บัดนี้เดี๋ยว โอ้ไปละ มันทางเวลามันทางแดนเนาะ มันแข่งกับเวลาครับ
สิพาไว้ไส
อันบอนเวลาอันโทรศัพท์ของเรามันพื้นที่
อ๋อ อ๋อแม่น
memory มัน
มันไปหา
เฮาก็ จากล่างหรือบนหรือจากบนไปล่างก็ได้แม่นี่
มันไปหาที่เดียวกดท้าย
จ้า
โอ้เดี๋ยวบอเป็นหยังครับปล่อยเกินไปเลยครับนี่คือ
ไหมวะ
จ้า
ยอดแรกนะครับนี่ยอดแรกเสร็จ
ค่ะ
นั่นแหละ
สิ้นนะครับนี่ จะดูอยู่ถ้า1
อ๋อ
สัปดาห์นี่ยังเขียวอยู่ติดครับ
ค่ะ
ถ้าดำเนี่ยไม่ติด
เอ่อ
อืม
พอถ้าติดแล้วเรียบร้อยครับบานนี่มัน
ตัด
ตอนนี้มันได้แท่งขึ้นมาเองครับ
มันสิแทงทะลุมาเองติ
อืม
แท่งทะลุขึ้นมาพ่อไปเอาไปติดแล้วปุ๊บเขาตัดพี่ครับ แล้วก็เปิดตัวนี้หน่อยนึงเดี๋ยวมันก็จะ
อ๋อ
จ้า
เดินเองนะครับนี่
อ๋อ
อ๋อค่ะ
คือการเสียบคางโดยวิธีความแน่นนะครับ
โอเคครับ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 
อันนี้เอานี่ต้องขอบคุณนะครับท่านอาจารย์บรรจบนี่เพื่อนรักเลยนะครับนี่คุณแม่ครับนี่
สุดยอดครับท่านอาจารย์ท่านผอท่านผอ
ครับนี่เอาเผยแพร่ได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดี
ครับผมครับ